There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed.
ว้าว ของเล่นสมัยใหม่นี่ ไม่ได้เล่นง่ายๆเลยนะคะ แต่ป้านุชก็ชอบชอบ อ่ะ วันนี้ก็ แต่งสวย ไม่รู้สวยพอหรือเปล่าป้านุชนะคะป้านุชอยากเมาส์วัย 53 อยากมีของเล่นทันสมัย ก็คือวันนี้จะมารีวิวเรื่องกล้องนะคะป้านุชก็จะมีกล้องทั้งหมดกี่ตัวล่ะ Canon Sony เดี๋ยว Sony Canon นะคะ แล้วก็ GoPro 10 แล้วก็มา รุ่นนี้ที่เล่นยากที่สุด เรียกอะไร Insta 360 X3 นะคะ รุ่นนี้ บอกตรงๆ รุ่นนี้ป้านุชเล่นยาก แต่ก็อยากได้ คันอยากได้มาก แล้วที่ชอบมากที่สุดก็คือรุ่นนี้นะคะ DJI Pocket 3 เดี๋ยวเรามารีวิวกัน และที่กำลังคุยอยู่ตอนนี้ก็คือ Action DJI Osmo Action 5 Upgrade แล้วตอนนี้ก็รอลูกตัวสุดท้าย สาธุหวังว่าจะเป็นตัวสุดท้าย พ่อไม่รู้ด้วยว่าแม่เพิ่งสั่งซื้อเมื่อวานนี้เอง ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นค่ะ อย่างว่านะคะ คนเรา ของมันชอบป้านุชไม่ค่อยถือกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะป้านุชจะถือ สิ่งของพวกนี้ค่ะ นี่คือป้านุช Nuchy Storytelling Thai Canada คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ ก็มือใหม่ เข้ามาฟังกันนะคะว่าป้านุช วัยนี้นะคะ ชอบ เทคโนโลยี หรือการใช้กล้องนะคะ ก็ มาลองทำช่อง YouTube นะคะ ก็ประมาณว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ด้วยวัยปลดเกษียณ แต่มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญก็คือ อยากจะมาเป็นกระบอกเสียง แล้วก็ให้เพื่อนๆที่รุ่นเดียวกันนะคะ ที่อยากจะหา รายได้พิเศษ นะคะ รายได้เพิ่ม แล้วก็มีการทำคอนเทนต์นะคะ แล้วก็เล่าเรื่องชีวิตประสบการณ์ตัวเองโดยการผ่าน ช่องของ YouTube นะคะ ก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ไม่ง่ายนะคะ ก็คือมันต้องมีการ practice การฝึกซ้อม การเข้าใจ เข้าไปดูรุ่นใหม่ รุ่นเก่า รุ่นกูรูอะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือรุ่นป้านุชนะคะ ด้วยวัย 53 ก็เป็นความภูมิใจของตัวเองอย่างหนึ่งนะคะ ว่า เป็นสาวเครื่องขายเครื่องสำอางอะเนาะ เราก็ไม่เคยมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์หรือดิจิตอลหรืออะไรก็แล้วแต่ editing อะไรพวกนี้นะคะ ก็เพิ่งจะมาสนใจตอนเข้ามาอยู่แคนาดาเนี่ยค่ะ จากกล้องตัวแรกที่สามีซื้อให้ก็คือ Canon แล้วก็น่าจะ Canon ตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวกันนะคะ จะมาเปรียบเทียบ แต่วันนี้กล้องแรกที่ปนุษอยากจะเอามาเมาส์ก็คือ ลูกตัวแรกนะคะ ตัวแรกเลยที่ตัดใจก็เลยตัดใจตัดคอซื้อเลยเพราะว่ามันแพงช่วงนั้นนะคะ อันนี้รุ่นนี้ GoPro 10 ปนุษซื้อตอน 2018 นะ 2018 ตอนย้ายออกมาแล้วมาใช้ชีวิตโสดนะคะ อันนี้มาแบบเป็น new boyfriend ของไอเลยนะคะ new boyfriend นะคะ มันน่ารักมาก เห็นไหมคะ เล็กกระทัดรัดนะคะ แล้วก็ tripod ของเขาก็ยืดได้ หลวม เนี่ยนะคะ ก็สั่งมา ช่วงนั้นนะคะปนุษอยู่อพาร์ตเมนต์เช่าอพาร์ตเมนต์ ถ้าทุกคนที่ใครติดตามช่องปนุษเนี่ย ก็จะเห็นภาพที่ปนุษถ่ายทำพวกอพาร์ตเมนต์ทำอาหารเล็กๆน้อยๆหรือไปเที่ยวนะคะ ก็โดยการใช้กล้อง GoPro 10 รุ่นนี้นะคะ ยังใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเอาเขาไปเที่ยวคิวบากับปนุษเมื่อต้นปีนี้เอง รูปภาพออกมาก็ยังสวยอยู่นะคะ เพราะว่า รุ่นนี้ยังลงน้ำได้อยู่ที่ใช้ที่ซื้อก็เพราะว่าหนึ่งที่ชอบคือปนุษชอบลงเล่นน้ำถูกไหมคะ แล้วเราก็ไปประมาณว่าเราไม่ชอบซื้อของที่แบบว่าใช้ได้แล้ว แป๊บๆเดี๋ยวก็พัง ก็พยายามเก็บเงินนะคะ เก็บเงินแล้วก็ซื้อไอ้รุ่นที่มันดีที่สุดก็ได้เข้าไปศึกษาในเว็บไซต์ของ GoPro เขานะคะ แล้วก็พวกที่ เขาเล่นรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ ด้วยความชำนาญนะคะ เราก็เป็นผู้หญิงเนาะ เราก็อาจจะไม่เก่งเท่ากับผู้ชาย แต่ก็ไม่อยากจะน้อยหน้านะคะ ก็เล่นได้เท่าที่เราเล่นได้ก็คือรุ่นนี้นะคะ GoPro 10 รุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องไปซื้อไอ้ที่ป้องกันน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ย มันมีจำนวนลึกอะไรของมันได้นะคะ ตอนป้านุชไปดำน้ำก็ไม่ได้ดำเยอะนะคะ ก็แค่แบบ snorkeling เอานะคะลอยตัวขึ้น แต่ถ้าลึกที่สุดก็น่าจะเป็น 8 เมตร ถ้าจำไม่ผิดนะคะ รุ่นนี้ ไม่รู้ว่าล้าหลังหรือยังนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่เข้าไปดูในของ GoPro นะคะ เขาจะมีรุ่นที่ 13 ออกมาแล้ว รุ่นที่ 13 ก็อาจจะหน้าจอใหญ่กว่านิดนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ แต่ป้านุชคิดว่าคงไม่ติดตาม GoPro แล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่ง มันมีความรู้สึกว่าเครื่องเนี่ยที่ใช้ไปแล้วจะเริ่มร้อน คุณเคยเป็นไหมคะ ใช้แล้วมันก็จะเริ่มร้อน แล้วยิ่งถ้าชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย นี่เป็นประสบการณ์ป้านุชนะ ตั้งแต่ใช้ GoPro 10 รุ่นนี้มานะคะ ตั้งแต่พ.ศ. 2018 นะ เอานี่มันกี่ปีแล้วใช่ไหมคะ เครื่องเนี่ยมันก็จะเริ่มร้อน พอร้อนบางทีเราชาร์จแบตเตอรี่แล้วเนี่ย หน้าจออะไรพวกนี้มันก็จะใช้ไม่ได้ แล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะเริ่มบวม ที่สำคัญมันจะเริ่มบวม พนุก็กลัวเนาะ ก็ไปซื้อแบตเตอรี่เพิ่มมานะคะ ก็เลยไปได้รุ่นนี้ มานะคะที่ Amazon ใช้ได้กันไหมก็ใช้ได้กันได้นะคะ แต่อันนี้มันเป็นเนี่ย GoPro 13 หรือ 10 เนี่ย แต่ตอนซื้อน่าจะเป็น GoPro 10 นะคะ แต่อันที่มันมากับกล้องครั้งแรกที่ปนุษซื้อเนี่ย ชาร์จแบตเตอรี่มันจะเป็นสีฟ้า ถ้ารุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นแฟนคลับของ GoPro นะคะ ถ้ารู้ ถ้าใช้เนี่ยก็น่าจะเข้าใจ รุ่นที่มากับกล้องเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้านะคะ พื้นจะเป็นสีฟ้า แต่อันนี้ปนุษซื้อมาเพิ่ม 3 ก้อน ก็จะเป็นสีขาวทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะยังไม่มีประเด็นของการบวมนะคะ แต่ที่มันมากับกล้องเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยที่ปนุษติดมาด้วยเนี่ยจะเริ่มบวม ก็ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรนะคะ ถ้าใครๆรู้ก็ เข้ามาแนะนำกันหน่อยสิ อยากรู้เหมือนกันว่ามันบวมเพราะอะไรแล้วอันตรายที่จะใช้ต่อหรือเปล่านะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็มีการใช้ง่ายนะคะ โดยการใส่ซิมคาร์ด ซิมคาร์ดนี่ก็เป็นประมาณว่า ใช้ง่าย ถอดเข้าถอดออกง่าย ด้วยวัยของป้านุชนะคะ ตาไม่ค่อยดี ตาก็จะเริ่มแย่นะคะ บอกตรงๆว่าสายตาเริ่มแย่นะคะ ต้องใส่แว่นขยายในบางครั้งนะคะ ซิมคาร์ดก็พยายามซื้อที่แบบมีคุณภาพมากที่สุด บางทีใส่ผิดใส่ถูกนะคะ แต่ก็ต้องใจเย็น การใช้ของพวกนี้คุณต้องใจเย็นๆนะคะ ถ้าคนไหนรุ่นเดียวกับป้านุชนะคะ แล้วอยากจะมาลองเล่นเครื่องอุปกรณ์ดิจิตอลพวกนี้นะคะ คุณต้องศึกษาพอสมควรนะคะ แล้วก็ไม้ tripod เนี่ย รุ่นนี้แพงมาก หลวมตัวซื้อเนี่ยรุ่นเนี้ยที่มันมาแบบต้องขายแยกนะคะ มันไม่ได้มากับกล่องนะ ซื้อแยกนะคะ แต่ก็มันก็น่ารักดีกระทัดรัดดีนะคะ ไม่หนักมาก ตอนนี้ก็เริ่มหลวมแล้ว หรือว่าเป็นเพราะว่าน็อตมันหลวม เดี๋ยวลองไปหาดูซิว่าจะไขได้ไหม นะคะ ก็เล่นรุ่นนี้นานพอสมควรนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ถ่านเนี่ยจะเริ่มบวมรุ่นแรกนะคะ แต่รุ่นนี้ยังไม่บวมตั้งแต่ใช้มา ประเด็นก็คืออย่างที่บอกนะคะใช้แล้วจะมีอาการร้อน ตัวเครื่องนี่ร้อนนะคะ พอร้อนแล้วมันก็จะดับ บางทีมันไม่ดับมันค้าง มันฟรีซ มันค้าง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ มีอาการเดียวกันหรือเปล่า แต่ก็จะมีประเด็นอีกค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ กดปุ่มพวกนี้มันจะไม่ค่อยขึ้นละ มันจะขึ้นช้านะคะ อันนี้รุ่นนี้ป้านุชก็เพิ่งชาร์จแบตเตอรี่มา ก็อันนี้เริ่มต้นได้เลย หน้าจอยังเหมือนเดิมนะคะ เสียงยังเหมือนเดิม อะไรก็ยังดีเหมือนเดิม ก็ถือว่าเป็นกล้องรุ่นหนึ่งที่ป้านุช ภูมิใจที่ซื้อมานะคะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้ไปถ่ายทำคลิปหลายๆรูปภาพนะคะ แล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะคะ ได้ดูกัน ก็เป็นช่วงlearning curve นะคะ learning curve ก็คือเนี่ยค่ะ ลูก ตัวแรกที่แพงที่สุดที่ซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง คุ้มไหม คุ้มค่ะ ยังใช้ได้ไหม ก็ยังใช้ได้อยู่ ก็จะยังใช้ได้ไปเรื่อยๆ จนเขาตายไปสักวันหนึ่งนะคะ เพราะตอนนี้ก็ป้านุชก็มีลูกหลายตัวเพราะความที่เราอยากรู้ ป้าว่าง ป้าอยากรู้นะคะ ก็เลยเข้าไปเหมือนเดิมค่ะในโลกของดิจิตอลนะคะ พอได้ GoPro มาปุ๊บ ช่วงนั้นช่วงโดรนใช่ไหมโดรนมา โดรนเนี่ยป้านุชยังไม่เสี่ยง เพราะว่าจะต้องมีการเข้าไปเรียนการใช้ มีลิขสิทธิ์ในการบินโดรนนู่นนี่นั่น เข้าใจไหมคะ เราก็แบบ ช่วงนั้นก็ อย่างว่านะคะ ช่วงโควิด เราก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหน ก็ไม่ค่อยมีเงินใช่ไหมคะ แต่ก็เลยรู้สึกว่า โอเค ไหนๆเราไม่ได้ไปต่างประเทศ ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็เลยไป ฟันรุ่นนี้มา เพราะรุ่นนี้เขาบอกว่า จะเหมือนคล้ายๆคุณใช้โดรนรอบๆตัวคุณนะคะ เดี๋ยวรุ่นนี้ป้านุชมาคุยกันทีหลังดีกว่า นะคะ รุ่นนี้ ค่อยมาคุยกัน รุ่นนี้ใช้ยากที่สุดสำหรับป้านุชนะ ด้วยวัยที่ป้านุชรู้สึกว่าป้านุชไม่ได้เรียนพวกดิจิตอลมาด้วยกล้องอะไรมา แต่ภาพก็ออกมาสวยนะคะ หรือว่าเป็นเพราะว่าป้านุชเนี่ยยัง set up functional ของกล้องตัวนี้นะคะ Insta 360 X3 เนี่ยยังไม่เป็นนะคะ แต่ใช้ดีไหม ใช้ดีนะคะ ใช้ดียังแล้วก็ที่ชอบคือมันลงน้ำได้ ก็สนุกนะคะ กล้อง แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดรุ่นนี้นะคะ เรามาพูดรุ่นของ ลูกตัวแรกที่ป้านุชซื้อมา ตอนนั้นป้านุชซื้อในราคา ถ้าจำไม่ผิดนะ ปี 2018 รุ่นนี้ออกมาล่าสุด ล่าช้าไป1ปี ประมาณ 700 750 นะคะ รวม tripod ราคาต่างหาก นะคะ และอย่างถ้าเวลาเราใส่กระเป๋าเนี่ยป้านุชก็จะใส่พวกที่เป็น backpack นะคะ เป็น strap ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วเดินไปไหนก็จะไม่มีใครรู้เวลาป้านุชไป downtown อะไรเงี้ย เราก็จะแบบอัดคลิปนะคะ แล้วก็เดิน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 ก็สนุกนะคะ ก็ถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่ป้านุช ชอบแล้วก็ยังมีคุณภาพในการใช้อยู่นะคะ ก็นี่ด้วยวัยที่ว่าอย่างที่บอกค่ะป้านุชไม่มีความรู้ในเรื่องของการใช้ดิจิตอลพวกนี้ก็มาหัดใช้ทีละอันสองอันอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมา อวย GoPro ซะหน่อยนะคะ ลูกตัวแรกที่แพงที่สุดที่เคยซื้อมานะคะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองก็ยังใช้อยู่ นะคะ ถ้าใครที่อยากจะซื้อกล้องได้แบบมือสอง มือสองอะไรประมาณนี้มือสองมือสามมั้งป่านี้นะมือสามก็ยังใช้ได้ดีนะคะ ก็ดูก่อนว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของคนแรกเนี่ยเขาใช้ได้นานขนาดไหน ไม่รู้ว่าตอนนี้ที่รุ่นนี้จะมีขายในออนไลน์อยู่หรือเปล่า ก็น่าจะมีแหละ ถ้าสำหรับคนแบบ budget ตอนนี้นะคะ ยังน้อยอะไรประมาณนี้ก็ยังแนะนำนะคะ ยังลงน้ำได้อยู่ ก็เดี๋ยวจะประมาณว่าปนุจะไปเที่ยวดูปลาวาฬก็จะเอากล้องรุ่นนี้ไปด้วยนะคะ GoPro นี่คนที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Activity หรือ Outdoor พวก Bicycle พวกรถอะไรพวกนี้นะคะ GoPro นี่ก็ยังเป็นนำหน้าอยู่ แต่รู้สึกว่าสินค้า ของบริษัทนี้จะไม่ค่อยมีใครโฆษณาสักเท่าไหร่แล้วนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เพราะตอนนี้ DJI Action 5 มาแรงนะคะ ที่กำลังถ่ายกันตอนนี้นะคะ แล้วก็ DJI Pocket 3 เดี๋ยวเรามาคุยกับ DJI รุ่นนี้นะคะว่า ความดีของเขา เพราะว่าป้านุชไปไหนป้านุชจะพกอันนี้ไปส่วนใหญ่แต่ก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันจะดีเลิศ perfect มันเป็นไปไม่ได้ มันจะมีข้อเสียแล้วข้อดีของมันนะคะ ก็ป้านุชอยากจะมาทำรีวิวเรื่องกล้องนะคะ เรื่องดิจิตอลที่ป้านุชใช้อยู่ตอนนี้นะคะว่า ด้วยวัยของป้า อยากรู้อยากเล่นอยากลองนะคะวัยปลดเกษียณก็อยากรู้ว่าไอ้ของพวกเนี้ย เราจะทำได้ดี หรือหาความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ แบ่งปัน กับเพื่อนที่ follow ป้านุชนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปดูซิว่าลูกมาถึงหน้าบ้านหรือยัง ลูกใหม่ด้วย โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ อันนี้คลิปสั้นนะคะ ไม่ได้คลิปยาวอะไรนะคะ แล้วก็จะมีภาพประกอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้านุชด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวงวดหน้าป้านุชจะมาคุยเรื่องของ DJI Pocket 3 นะคะ ว่าตอนนี้รุ่นนี้ ถึงแม้ว่าจะล้าหลังแล้วนะคะ รุ่นใหม่เนี่ยออกมาแล้ว ใช่ไหม น่าจะออกมาแล้วนะคะ ทุกคนก็ยัง พูดถึงกล้องรุ่นนี้อยู่ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ว่าสำหรับป้านุช ชอบและใช้สนุกขนาดไหนโอเค
There is only one of you, only one of me.
ค่ะ ไปแค่นี้กันนะคะ
There's a million of those who